สวัสดีครับวันนี้มา ให้อาหารปลาที่วัดตโนดเตี้ยนะครับผมบุญ channel นะครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับปลาตัวใหญ่ๆเลยครับผมโอ้ รับชมนะครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับผม ครับ เพื่อนรับชม ตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้ รับชมครับผม มีวัดโตนดเตี้ยนะครับผม อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หมาเขาเยอะครับผม โอ้ตัวใหญ่มากนะครับผม วัดโตนดเตี้ยนะครับผมอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาให้อาหารปลาครับผมวันนี้ เยอะมากเลยครับ เยอะมุมเลยคนไม่ค่อยมีครับผมวันนี้ผมมาสี่โมงเย็นแล้วครับ วันนี้หยุดงานครับพรุ่งนี้เข้ากะเช้า นี่ครับมาเยอะ ล้อมหน้าล้อมหลังเลยครับน่ากลัวจัง นี่ผมมาคนเดียวครับเนี่ย ไม่ได้เอาลูกมาด้วยครับ นี่คลองข้าวเม่านะครับผมคลองข้าวเม่า แยกมาจากแม่น้ำป่าสักทีหนึ่งครับ นี่ครับคลองข้าวเม่าแม่น้ำ โอ้ ครับหมาเยอะเลยเสียวเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาอีกทีหนึ่งครับ ให้หมาก่อนแบ่งให้หมาก่อนนะครับ ขออนุญาตแบ่งให้หมาก่อน พอแล้ว โอ้โหครับเยอะเลยครับ ปลาเยอะเลยครับผมให้อาหารปลาโอ้มันลุมมาเยอะเลยครับผม เยอะมากเลยครับ ปลาวัดโตนดเตี้ย ปลาเยอะมากเลยครับ มาให้อาหารปลายามเย็นนะครับ ครับผมบรรยากาศ มีผมมาคนเดียว